สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Science อี พี สี่ กับเรื่องราวความแตกต่างระหว่างอเมริกาโน่และเอสเพรสโซ่นะคะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมว่าอเมริกาโน่และเอสเพรสโซ่กาแฟดำเหมือนกัน แล้วมันต่างกันอย่างไร อืม วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปพูดคุยกับบาริสต้าเพื่อหาคำตอบกันค่ะ สำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟดำเป็นชีวิตจิตใจ แน่นอนว่าเวลาไปร้านกาแฟก็ไม่พลาดที่จะลิ้มลองรสชาติกาแฟแท้ๆกันใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถแยกออกกันได้หรือเปล่าว่าระหว่างอเมริกาโน่และเอสเพรสโซ่เนี่ยเหมือนหรือต่างกันอย่างไร
ถ้ามองอย่างผิวเผินเมนูทั้งสองชนิดนี้แทบจะไม่ต่างกันเลย แต่ทั้งสองเมนูนี้ก็มีความต่างอยู่ที่ขั้นตอนการทำนั่นเอง งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าระหว่างอเมริกาโน่และเอสเพรสโซ่เหมือนหรือต่างกันอย่างไร เอสเพรสโซ่คือกาแฟเพียวๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรสแก่และเข้ม มีวิธีการชงโดยใช้เครื่องเอสเพรสโซ่ที่ใช้แรงอัดน้ำร้อนผ่านเมล็ดกาแฟคั่วที่บดละเอียด และมักเสิร์ฟเป็นช็อต ซึ่งไม่ใช้อะไรอื่นนอกจากวิธีการเตรียมกาแฟที่เสิร์ฟมาพร้อมกับครีมา ซึ่งส่วนประกอบที่มีค่าที่สุดของเอสเปรสโซ่นั้นก็คือครีมานั่นเอง ครีมาสามารถบ่งบอกถึงคุณภาพรอบด้านของช็อตเอสเปรสโซ่ได้ โดยเกิดขึ้นเมื่อฟองอากาศรวมกับน้ำมันของกาแฟในขณะสกัดกาแฟ และที่สำคัญเอสเปรสโซ่เป็นตัวหลักที่จะเอานำมาทำเป็นกาแฟชนิดอื่นๆ ในส่วนวิธีดื่มของเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่นิยมดื่มแบบร้อน จากแหล่งข้อมูลยืนยันว่าเอสเปรสโซ่เย็นไม่มีในแบบสากล ส่วนที่ขายกันในร้านกาแฟของไทยทั้งหลายส่วนใหญ่จะเป็นแบบไทยสไตล์ มีการเพิ่มนมข้นหวานผสมกับนมข้นจืด จะได้รสชาติที่มันกลมกล่อมตามสไตล์ไทยแท้ๆ ในส่วนของอเมริกาโน่ อเมริกาโน่เป็นเพียงเอสเปรสโซ่แบบเจือจาง กล่าวคือเอสเปรสโซ่ผสมกับน้ำร้อนนั่นเอง ในขนาดของรสชาติจะอ่อนกว่าเอสเปรสโซ่ วิธีดื่มอเมริกาโน่เป็นกาแฟที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเมนูเย็น เพราะว่าอเมริกาโน่จะไม่มีส่วนผสมของนม เหมาะกับผู้ที่รักสุขภาพ ส่วนผสมก็คือเอสเปรสโซ่ผสมกับน้ำร้อน สำหรับผู้ที่ทานหวานก็สามารถเพิ่มน้ำเชื่อมได้
แล้วความแตกต่างทางด้านรสชาติและปริมาณคาเฟอีนเหมือนหรือต่างกันคะ
ความแตกต่างทางด้านรสชาติ ด้านรสชาติเอสเปรสโซ่ผลิตจากเมล็ดกาแฟและอุณหภูมิความร้อนของกาแฟคั่วที่หลากหลาย รสชาติของเอสเปรสโซ่จึงเข้มและมีความเข้มข้นกว่า และเป็นที่นิยมของผู้ที่ชื่นชอบกาแฟที่มีรสชาติเข้มข้นโดยเฉพาะ ในส่วนของอเมริกาโน่นั้น อเมริกาโน่ซึ่งเป็นกาแฟเอสเพรสโซ่อีกรูปแบบหนึ่ง มีรสชาติอ่อนกว่าหรือเจือจางลง เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ต้องการเพลิดเพลินกับกาแฟเอสเพรสโซ่ได้เป็นเวลานานขึ้น แม้ว่าอาจจะสับสนกับกาแฟดริปดำ แต่อเมริกาโน่มีความเข้มข้นมากกว่าเล็กน้อย ในส่วนปริมาณคาเฟอีน เอสเพรสโซ่เข้มข้นกว่าอเมริกาโน่ ทำให้ปริมาณคาเฟอีนมากกว่าเมื่อเทียบกับอเมริกาโน่ โดยที่เอสเพรสโซ่หนึ่งออนซ์มีคาเฟอีนประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงหกสิบสี่ มิลลิกรัม
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบเมนูไหนกันบ้าง ระหว่างอเมริกาโน่และเอสเพรสโซ่อ่า อย่าลืมไปชิมกันดูนะคะ ว่าสำหรับเพื่อนๆเหมาะกับเมนูไหน แต่ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วย สำหรับ อี พี ถัดไปจะเป็น อี พี เกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย